เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปช็อปสินค้าเกษตรกันบ้างนะคะ ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะนำกลุ่มผู้ประกอบการสินค้าเกษตรอินทรีย์และสินค้าเกษตรปลอดภัยของจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางนำมาจำหน่ายภายในงานเกษตรอินทรีย์วิถีอีสาน เกษตรอินทรีย์วิถีอีสานกลางค่ะ Central Esan Organic Natural and BCG Fair ค่ะ ที่ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัล KHONKAEN นายศิริวัฒน์พินิจพานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในงานเกษตรอินทรีย์วิถีอีสานกลาง Central Esan Organic Natural and BCG Fair 2025 นะคะโดยทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ด ได้จัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดภัยเกษตรแปรรูปและ BCG ภายใต้กิจกรรมการส่งเสริมตลาดสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์เกษตรกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง 4 จังหวัดค่ะ ประกอบไปด้วยร้อยเอ็ด ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ตามโครงการส่งเสริมการตลาดสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์เกษตรแปรรูปที่มีมูลค่าสูงภายใต้แผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ 2568 ค่ะ
ค่ะนั่นก็เพื่อส่งเสริมด้านการตลาดผู้ประกอบการ สร้างโอกาสและขยายช่องทางการจำหน่าย รวมทั้งสร้างเครือข่ายด้านการตลาด สินค้าเกษตรอินทรีย์ เกษตรปลอดภัย เกษตรแปรรูป และ BCG กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากขึ้น อีกทั้งก็เป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ส่งเสริมศักยภาพ และสร้างโอกาสทางการตลาดให้กับผู้ผลิตและผู้ประกอบการ และประชาชน รวมถึงกระตุ้นผู้บริโภค ได้ตระหนักถึงความสำคัญ และประโยชน์ของการบริโภคสินค้าเกษตรอินทรีย์นั่นเองค่ะ เราไปฟังเสียงพาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ดนายพงศักดิ์วรวงศ์กันค่ะ
ก็คือสินค้าเกษตรมันไปไกลไม่ได้ใช่ไหมล่ะมันมีต้นทุนสูงตอนนี้เราก็เลยช่วยเขาในเรื่องของต้นทุนบางส่วน ในเรื่องของกิจกรรมในเรื่องของ หาตลาดเรื่องออนไลน์ให้เขา ตรงนี้ก็เลยเป็นโอกาสดีที่เราพยายามจะจัดกิจกรรมลักษณะนี้ เพื่อให้ผู้ประกอบการ เกษตรอินทรีย์ตรงนี้ได้มีช่องทางนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะในประเทศนะ เรามีต่างประเทศด้วยเพราะว่าของเรามีทูตพาณิชย์อยู่ทั่วโลก ตรงนี้แต่ว่าเพียงแต่ว่า ตอนนี้เราพยายามจะให้เขามาได้มาประกอบงานระดับจังหวัดระดับใหญ่ๆก่อน เพื่อเขาจะได้เข้มแข็งขึ้นไปตรงนี้จะได้ไป ต่อถึงระดับประเทศตรงนั้นเพราะว่าของต่างประเทศก็มีงานนะแต่งานมันต้องมีคนศักยภาพที่พร้อมจริงๆ ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะครับเพราะว่าทางทูตพาณิชย์หรือทางกรมค้าต่างประเทศกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเขาจะมีงานอีเวนต์ ที่ต่างประเทศในเรื่องของอินทรีย์อยู่ประจำแล้วก็จะแจ้งมาทุกจังหวัดว่าโอเคว่าขอ1บูธ หาผู้ประกอบการไปปรากฏว่าสุดท้ายก็ไม่มีผู้ประกอบการไหนที่จะไป เพราะว่าตอนนั้นเขา
กิจกรรมภายในงานนะคะ ประกอบไปด้วยการแสดงและจำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์ เกษตรปลอดภัย เกษตรแปรรูปและ BCG จากจังหวัดในภาคอีสานตอนกลางกว่า 40 คูหาเลยค่ะ มีการเจรจาจับคู่ธุรกิจทั้งในและต่างประเทศ มีการสาธิตการประกอบอาหารจากวัตถุดิบออร์แกนิก มีการจัดนิทรรศการการเกษตรอินทรีย์ มีกิจกรรมส่งเสริมการขาย รวมทั้งการแสดงศิลปะวัฒนธรรม และความบันเทิงตลอดงานค่ะ คุณผู้ชมสามารถไปงานนี้กันได้นะคะ จนถึง 2 มีนาคม 2568 ที่ศูนย์การค้า Central KHONKAEN ค่ะ